กรณีของ WHA ล่าสุดก็มีการโปรยข่าวดีนะเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเตรียมปิดดีลขายที่ดินขนาด สี่ร้อย ไร่
อือฮึ
อ่ะเป็นยังไงเรื่องนี้
ครับก็เป็นการเปิดเผยโดยคุณจริพรจารุกรสกุลนะครับประธานคณะกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของกลุ่ม WHA นะครับก็มีการเปิดเผยเอาเบื้องต้นก่อนครับแนวโน้มของผลการดำเนินงานที่เหลือของปีนี้ก็คือตั้งแต่ไตรมาสสองนี้ไปถึงไตรมาสสี่ในปีนี้ครับจะเติบโตอย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับแล้วก็เทียบกับช่วงก่อนหน้าไตรมาสก่อนหน้าด้วยนะครับเนื่องจากว่ามีการขยายตัวในทุกธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโลจิสติกส์ธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมธุรกิจด้านสาธารณูปโภคและไฟฟ้าธุรกิจด้านดิจิทัลนะครับหลังจากผลการดำเนินงานไตรมาสแรกก็ถือว่าออกมามีกำไรทั้งสิ้นนะครับ สามพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านบาทก็ถือว่าเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ทำได้เพียง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับขณะเดียวกันนะครับในแง่ของไตรมาสสองนะครับขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างการเจรจาปิดดีลขายที่ดินแปลงใหญ่นะครับจำนวน สี่ร้อย ไร่ด้วยกันนะครับในนิคมอุตสาหกรรมของตัวของ WHA เองนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับก็จะเป็นขายให้กับลูกค้ารายใหญ่แต่ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ในขณะนี้และก็คาดว่าจะปิดเร็วได้ปิดดีลได้เร็วที่สุดภายในเดือนมิถุนายนนี้หรืออย่างช้าก็ไม่เกินเดือนกรกฎาคมของปีนี้นั่นเองนะครับ
ที่น่าสนใจคือดีลนี้เนี่ยไม่ได้รวมอยู่ในเป้าหมายการขายที่ดินของปี หกเจ็ด ฉะนั้นเนี่ยหากว่าปิดดีลสำเร็จเมื่อไหร่ก็อาจมีการพิจารณาปรับเป้าหมายใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเดิมเนี่ยตั้งเป้าว่าปีนี้จะขายที่ดินได้ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ โดยแบ่งเป็นที่เวียดนาม หกร้อยยี่สิบห้า ไร่ และที่ประเทศไทย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่นะฉะนั้นถ้ามี สี่ร้อย ไร่ตรงนี้เข้ามาเพิ่มเติมก็น่าจะเป็นบวกต่อตัวของประมาณการที่เดี๋ยวคงต้องมีการปรับเพิ่ม ซึ่งก็จะส่งผลทำให้ต้องมีการปรับเพิ่มราคาเป้าหมายด้วยเช่นกันนะครับ พร้อมกันนี้บริษัทก็มีการพัฒนาพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมเพิ่มเติมอีกหลายแห่งนะฮะ ก็ยกตัวอย่างจะมีนิคมอุตสาหกรรม WHA อี เอส ไอ อี สอง เฟส สอง นะฮะจำนวน หกร้อย ไร่ ปัจจุบันก็มีลูกค้าอยู่หลากหลายอุตสาหกรรมสนใจเข้ามาดูที่ดินเป็นจำนวนมาก สอง นิคมอุตสาหกรรมระยอง สามสิบหก นะที่มีบริษัท บี วาย ดี ประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของจีนเนี่ยเข้ามาซื้อที่ดิน ก็ปัจจุบันมีการขยายนะฮะเฟสที่สองจำนวน สี่ร้อยแปดสิบ ไร่เพิ่มเติม สาม เป็นนิคมอุตสาหกรรม WHA อี เอส ไอ อี ห้า จำนวน สามพันสี่ร้อย ไร่ ก็คาดว่าจะผ่านการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ นะแล้วก็เริ่มมีการขายได้ตั้งแต่ช่วงไตรมาสสองของปี สองพัน ร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป โดยปัจจุบันก็มีการเร่งแผนพัฒนาเนื่องจากว่ามีลูกค้ารายใหญ่ สนใจที่ดินตรงนี้เนี่ยนะฮะจำนวน สี่ร้อย ไร่ สี่ นิคมอุตสาหกรรม ไอ อี อาร์ เฟส สอง จำนวน เก้าร้อยห้าสิบ ไร่ ปัจจุบันก็ถือเป็นนิคมอุตสาหกรรมที่มีความโดดเด่น เนื่องจากเป็นลูกค้ากลุ่มกรีนนะฮะเสียทั้งหมด กลุ่มกรีนนี่ก็คือกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
อาใช่
นะฮะก็จะมีการใช้พลังงานสะอาดใช้โลจิสติกสะอาด
อือฮึ
ทุกอย่างสะอาดคือเป็น green ทั้งหมดนะฮะ
ครับ
ห้า นิคมอุตสาหกรรม WHA อี เอส ไอ อี สี่ เฟส สาม จำนวน สามร้อยสามสิบ ไร่ ก็ก่อนหน้านี้มีการขายที่ดินให้กับฉางอัน ออโต้ซาติสเอเชียจำกัด ไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะซึ่งปัจจุบันก็มีผู้ผลิต supply ตามเข้ามาแล้วก็สนใจซื้อที่ดินค่อนข้างจะมากนะอันนี้ก็เป็น ห้า นิคมอุตสาหกรรมที่จะมีการพัฒนาเพิ่มเติม
อืม
แล้วก็ดูเหมือนจะมี ลูกค้านะฮะจับจ้อง
ครับ อือฮึ
ที่ดินในโครงการเหล่านี้เนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากฉะนั้นก็เดี๋ยวดูในแง่ของ สี่ร้อย ไร่
ครับ
ที่ว่าจะปิดดีลได้ภายในมิถุนายนหรืออย่างช้าไม่เกินกรกฎาคมตรงนี้เนี่ย เมื่อสำเร็จแล้วจะมีการถูก price in เข้าไปในประมาณการใหม่นะมันจะเป็นผลทำให้ตัวราคาเป้าหมายนั้นขยับขึ้นอีกหรือไม่อย่างไรในส่วนของ WHA
อืมนะครับก็ลองติดตามดูนะฮะก็ถือว่ามีความคืบหน้านะฮะรายใหม่ๆอย่าลืมนะฮะก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องเทสลามีข่าวเรื่อง Microsoft เอ๊ะจะเป็นสองกลุ่มนี้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวรอติดตามดูนะฮะ